ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานมหากุศลครั้งใหญ่ มหามงคลสูงสุดในชีวิต งานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดภูเขาดิน ตำบลกุแหระ อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 5 ถึง 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2579 วัน 9 คืน และในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ขอเชิญร่วมพิธีสุดยอดมหามงคลเข้มขลัง พิธีตัดหวายลูกนิมิต ในงานร่วมกิจกรรมการกุศลมากมาย ร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ปิดทองลูกนิมิต ตักบาตรประจำวันเกิด ตักบาตร108 ร่วมทำบุญพระป่าลอยฟ้า ร่วมจองเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายลูกนิมิตเอก 100,000 บาท มีดตัดหวายลูกนิมิตรอง 15,000 บาท มีดตัดหวายลูกนิมิตบริวาร 108 ลูก เล่มละ 3,000 บาท เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้ ตามกำลังศรัทธาของท่าน ในงานร่วมทำบุญกับนาวาพาโชคการกุศล ลุ้นรางวัลใหญ่มากมาย และพบกับความยิ่งใหญ่ตระการตากับดวงไฟล้านดวง พร้อมมุมเซลฟี่ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกภายในงาน ชมการแสดงของกลุ่มแม่บ้าน นักเรียนและศิลปินชื่อดังเต็มเวที ระบบแสงสีเสียงอลังการทุกค่ำคืน งานนี้วัดจัดเอง 100% สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อจองเป็นเจ้าภาพ หรือติดต่อร่วมบุญได้ที่ พระครูจิตตาภิรมย์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะตำบลท่ายาง เจ้าอาวาสวัดภูเขาดิน 062-324-7897 คุณสิริพันธ์ แก้วกำยาน 081-970-9798 และคุณเรนู ขวัญเมือง 082-116-6909 ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 664-315-3530 ชื่อบัญชีกองบุญลูกนิมิตวัดภูเขาดิน งานมหามงคลสูงสุดในชีวิตหนึ่งวัดจัดได้ครั้งเดียว งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดภูเขาดิน ร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ได้บุญบารมี มหากุศลใหญ่